สวัสดีครับ ช่องพายเลิฟมาแล้วครับ วันนี้มาตัดหญ้า มาช่วยตัดหญ้าพ่อเจ๊กตัดหญ้าให้เลิฟสิมาเบิ่งน้ำว่าฝนตกบ่โอ้ยบ่ตกคือเก่าแห้งซ้ำหัวพี่หลอกนี่ มื้อคืนฝนตกอยู่อันบ้านตะกลางเนาะ แต่ว่าอัน ตกบ่ค่อยแห้งดอก ผัดมาเบิ่งว่าสิตกอัน อยู่บ้านฮอดบ้านย่างบ่โอ้ยก็บ่ตกฮอด เขาให้ยับไปใกล้ๆอีกดอกเกลือ
ขยับไปตรงนี้อ
ขยับีตูนลงไปอีก
ก โอ
โอ้ย้
ยบัก
อยากนำเขาว่าสิหากับข้าวแรงให้ ให้อันตากับยาย อุ้ยหุ้ยเนาะ
ยืนอยู่ตรงนี้นี่ เออนี่เวียงมามันไม่มีอะไรกัดหรอก
ย่านแข กูฮู้เลยว่ามันย่านหยังมันย่านแข มันเบิ่งคลิปแขสารคดีหลายวันนี้มันย่านแข เอา เร็วเร็วเร็วเขาสิเห็น ของบ้านได้นี่เร็วเร็วเขาสิเห็น เอาเอาเอา
แล้วมันเนาะ
หูใสมันสวบอยู่ใส โอ้ยปลาบวมอยู่คนละฟังแล้ว เอา
หน้าเรือก็มี เรือก็มีอยู่นู่นนี่
ว่าแต่บ่สิเบ็ดอยู่นี่ฟ้าวไปตัดหญ้านี่ฟ้าวได้อัน ไปหาเลิบ ให้มันซิดให้มันซิดเบิ่งมันสิใจขาดนั่น ให้ทำเอง ยืนเออ
อยู่ตรงพ่อไม่มีอะไรกัดหรอก
มันย่านแข
ลงไปกันต่ำๆ
นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ป่ามันบอดแล้วเร็วๆ นั่นป่ามันบอดแล้วเจ้าระวังหูดังเจ้าเด้อ
เอาอะ หมุนมา
ดึงซิดได้ ปั่นมาบ่าอย่าให้มันจุ่มดังเลิกมันเกาะ ปั่นมา มันจะเกาะแต่กบมันบ่คือบ่ลอยน้ำ เออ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  เออ นั่นเกาะเราบ่ยี่กีกเออ
ไปปลดลงไปปลดเอาวะ โอ้พอพอ พอแล้วไม่ต้อง
โอ้ยหญ้าก็จะเหี่ยว เหี่ยวเต็บแซ่บ อันนี้ยากินนารีของชายเลิฟ ถ้าฝนตกก็สิพอได้เล่มอยู่ ฝนบ่ตกเนาะ เหี่ยวก็เหี่ยว เหี่ยวเหี่ยวแซ่บแซ่บใส่เกิบไปใส่เกิบเกลือเอ้ย ไปใส่เกิบไปใส่เกิบ เหี่ยวแห้งแต่เนาะ คือตัดเป็นหย่อมหย่อมนี่ เป็นหยังคือตัดเป็นหย่อมหย่อม
ไปไหนจ๊ะ
ฮะ
เดี๋ยวไปบอก
โอ้ยแดดมันห่อนอยู่มันแต่ไปปลูกมันสิบ่คืน
เออไปบอกเลย
ไปบอกอะไร
ไปบอกทวด
ไปบอกทวดว่ายังไง เดี๋ยวนี้สิลักอันผักอันนี้เพิ่นไปปลูกก่อน เบี้ยผักอีตูเพิ่นเด้มีบ่ เบี้ยเบี้ยผักอีตูนี่
ขโมยเลย กล้ากล้าขโมยอ่ะ
อย่าขโมยอย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวทวดได้ยิน ทวดคอที่จะได้ยินน่ะ จะขโมยของเขาอย่าพูดเสียงดัง ดูหอมหอมเพิ่นแต่เพิ่นปลูกหยัง
ขโมยเลยไหม
โอ้ ของอยู่ของกินบ่อึดบ่อยาก
ขโมยทำไมทำไมไม่ขโมย
เฮาบ่มีเวลามาบ้าน
ทำไมทำไมไม่ซื้อเอง
จักเทื่อ
เออ
สิไปลักไปลักของเพิ่น ไปลักของ
พี่ก็ได้บอกตัวแต่เด้อ
ยังหมด
บิงบาลาบิงบาลา ลาบิง บิงบิง
โอ้ย บ่ออกจากสวนจักเทียเลยเนาะ จังไดมันอุบาทอุเบียแท้ มีเบียบ่กัน อีตูบ่ญา บ่
ย่างไปพงอ้อม ใจ
ปลูกผักปลูกมี
ขโมย
ขโมย
ลักมองเขาโอ้ ลัก เฮ้ย
ขโมยลักลักปลาเขา
นี่แม่
ฮะ หอมเลยไปปลูกเออลกเอาเดี๋ยวจะได้ตัดหญ้า ตัดหญ้าเอาไป ไปให้เลิฟ มาช่วยกันตัดมาช่วยกันแบก โอ้ยแห้งแท้ อยากกินนาลี่กะ ถ้ามีฝนอีกกับบ่โดนดอกสองอาทิตย์ก็ได้ตัด แต่ไม่มีฝนโอ้ย นี่ตูนสาดหญ้า นี่ตูนสาด ข้าว เขาก็แห้งแห้ง โอ้กำลังเห็นเขา ขึ้นมาหน่อยหนึง ฟังพุ่นกับปลูกสวนสวนน้องชายพ่อเก๊ก ไปปลูกอ้อยเขาให้ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยกับปลูกใส่อัน ดินแห้งๆที่ได้กินบ่ดอกของเลิฟก็ได้ ปลูกใส่ดินแห้งๆเขาเกิดไป ฝนบ่พอจ้าเที่ยตั้งแต่วานมา คือแห้งแท้น้อ
แล้วแล้วพี่พิมพ์ได้เม็ดด้วย
หญ้ากินนารี เหี่ยว อุ้ยหน่อไม้เอาไปเสริมก็บ่เห็นกินหมดดอก บ่เห็นกินพอคือ อย่าลงไปอย่าลงไป
ลงไปได้
มันเหยียบเขามันเหยียบเขาเขานอเขากำลังขึ้นขึ้นมาลูก
ไม่เข้าเลย
ฮะ
ตาได้กินข้าวบ่ปี
จักแล้ว
ตรงนู้นในป่าเยอะเลย
ยามแล้งก็บ่เป็นตาได้กินดอกถ้ายามมันน้ำมากอะ ท่วมแบบ ท่วมจนถึงนู่นพุ่นอ่ะมองดินขาวๆพุ่นท่วม
คือกับแป้งอ้อยเฮา
แปลงอ้อย แปลงอ้อยก็บ่ทันขึ้นดอก แห้งโพด โอ้ยที่ต้นหญ้าเนาะ ถ้าแม่นฝนตกนี่ ก็พอกินอยู่ใดแต่ฝนไม่ตก อุ้ยเหี่ยว เหี่ยวแตกแสบ มาซอยตัดหญ้าพ่อเก๊ก ทิมเลิฟไว้บ้านล่ะ มาแป๊บเดียวไม่แป๊บเดียวไม่ไกล แต่ว่ามันเหี่ยวโพดหญ้า เป็นไร บอกตัวว่ายังไง อ่ะสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนครับก่อนเร็ว สวัสดีครับน้องจะไปไหน
ไปตรวจ
เอาไป
ไปบอกตรวจ
ไปบอกทวดว่าอะไร
อะไรครับ
ฮะ
ไปกับน้อง
แม่ทำน้องตอนไหน ฮะ ไปบ่ะเดินไปบ่ะทวดอยู่บ้านได้ยินเสียงอยู่เข้าไป คุยเรื่องมึง ทวดคอหยอกเฉยๆ พูดหยอกเฉยๆ แค่บอกว่าปลาหนองเขาห้าม พูดทวดหยอกพูดพูดทวดเพิ่นหยอกก็ซื้อสิมาห้องเฮ็ดหยัง น้องได้ปลาไหมนั่นเออไม่มีหลักฐานไม่เป็นไร แต่อย่าให้เขาเห็นนะ อืม ไปไปหาทวดใส่ฝนตกอยู่ใส่ ยี่มันตกไม่แห้งได้เป็นหยัง
เออรถนี่แม่จะขึ้นบ่ได้
รถที่แม่ขึ้นมาได้ เอาเดินไปว่ะ เดินไปว่ะ <laughs> เครียด เครียดว่าที่ให้ผู้ใหญ่บ้านมาจับเนาะ ไปอันนี้ฟังน้องเนาะเสียงผู้ใหญ่บ้านมาจับไปลักปลาหนองเนาะผู้ใหญ่เก๋เขาที่ขึ้นได้บ่
ได้มันกำลังขึ้น
ที่ได้แห้งแท้
โอ้แต่บอกฝนตกมาล่ะ
แห้งมากฮะ
ฝนตกมาเลย
โอ้เอาไปไปไปตัดหญ้าไปเฮาไป
โอ้เอาโทรศัพท์ขึ้นไปพุ่น
โอ้โทรศัพท์ขึ้นไปพุ่น เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ เอฟ ซี อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพลาย เลิฟด้วยนะคะ โอ้ยพ่อใหญ่เก๋ยันอีแดงสอยขึ้นเมื่อใด สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ